สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามันลอยคอนซัลท์อาริอันส์ครับ หัวข้อในวันนี้ครับไฮบริดวอร์คาซัคสถาน เหตุการณ์ในคาซัคสถานเกิดขึ้นมาร่วมๆ สี่ห้า วันแล้วนะครับแต่ทำไมผมเพิ่งมาวิเคราะห์ สถานการณ์ในวันนี้ครับเนื่องจากว่าข้อมูลที่ออกมาจากคาซัคสถานนั้น นะครับค่อนข้างหาข้อมูลค่อนข้างยากและก็ต้องตรวจสอบ กันหลายขั้นตอนด้วยกัน เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศคาซัคสถานประเทศที่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อน และคาซัคสถานนั้นถือเป็นประเทศปิดประเทศที่เป็น landlocked ก็คือไม่มีทางออกทะเล ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ มาดูกันครับว่า เกิดอะไรขึ้นในคาซัคสถานครับก็เกิดการประท้วงมีผู้ประท้วงชุมนุมในเมืองอัลมาตี้นะครับ เมืองอัลมาตี้นั้นแม้ว่าจะไม่ใช่เมืองหลวงนะครับแต่เป็นเมืองที่มีประชากรคาซัคสถาน อาศัยอยู่มากที่สุดนะครับ มีประชากรถึงสองล้านคนแล้วก็เป็นเมืองหลัก ของคาซัคสถานที่มีคนอยู่อาศัยแล้วก็รู้จักมากกว่าเมืองหลวงของของคาซัคสถานด้วยซ้ำไป ผมเองก็มีเพื่อนเป็นคนคาซัคสถานก็อยู่ที่เมืองนี้แหละเมืองอัลมาตี้ นะครับในขณะที่เมืองหลวงนั้นเดิมชื่อว่าเมืองอาสตานาครับทุกวันนี้ถูกเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงเป็นเมืองนัวสุลต่านนั่นเอง ผู้ประท้วงครับที่ชุมนุมประท้วงในเมืองอัลมาตี้เต็มท้องถนนนั้นก็ออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาลของนายคาซิมโทมัสโตกาเยฟนะครับ ด้วยข้อหาปกติของการขับไล่รัฐบาลก็คือ อ้างเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจก็คือราคาก๊าซราคาน้ำมันนะครับที่ถีบตัวสูงขึ้นและผลกระทบในทางเศรษฐกิจซึ่งเกิดขึ้นจากกรณีโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับผู้ประท้วงก็ต้องการล้มรัฐบาลครับมีการลงไปชุมนุมในถนนในกรุงอัลมาตี้นะครับโปรยใบปลิวแล้วก็บุกเข้าไปในอาคารของรัฐบาลครับแล้วก็มีการประทะกันมีการยิงกันครับโดยประธานาธิบดีคาซิมโตมัสโตกาเยฟนั้นก็ได้สั่งยิงผู้ชุมนุมครับตัวเลขที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการนั้นนะครับปรากฏว่าฝั่งผู้ชุมนุมนั้นนะครับเสียชีวิตไปทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบคนครับในขณะที่ ฝั่ง รัฐบาลนะครับซึ่งใช้กำลังเจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุมนั้นมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบ คนด้วยกัน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ สองพัน คนครับ นอกจากนี้ครับยังมีผู้ถูกจับกุมประมาณ แปดพัน คนด้วยกัน เหตุการณ์จนถึงเวลานี้ครับ มันสงบลงแล้วครับแล้วรัฐบาลก็แก้ไขโดยการลดราคาพลังงานต่างๆลงมา แต่สิ่งที่ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำอย่างไร นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้นั้นนะครับถ้าเรามาดูชื่อเมืองหลวงเดิมของคาซัคสถานนั้นชื่อว่ากรุงอัสตานาได้เปลี่ยนเป็น เมืองชื่อว่าโนสุลต่านมาจากชื่อของผู้ทรงอิทธิพล ในคาซัคสถานก็คือนัวสุลต่านนาซาบาเยฟนั่นเองซึ่งในปัจจุบันรัฐธรรมนูญของคาซัคสถาน ได้ตั้งสุลต่านนาซาบาเยฟนั้นขึ้นเป็นเขาเรียกว่า ผู้นำแห่งชาติเลยนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ครับในอดีตนั้นสุลต่านนาซาบาเยฟนั้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของคาซัคสถานครับแต่ทุกวันนี้เขาดำรงตำแหน่งหัวหน้า นะครับหน่วยรักษาความมั่นคงของคาซัคสถานซึ่งก็ยังมีอิทธิพลแทรกซึมอยู่ในคาซัคสถานมากมายนั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็จะในส่วนหนึ่งก็จะมีความเกี่ยวพันกับบุรุษผู้นี้ก็คือสุลต่านนาซาบาเยฟซึ่งมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดและแน่นแฟ้นกับวลาดิเมียร์ปูตินนั่นเอง ในขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งปัจจัยครับปรากฏว่าทางการของคาซัคสถานนะครับโดยคาซิมโทมัสโตกาเยฟประธานาธิบดีของคาซัคสถานได้ออกมาให้ข้อมูลว่าเหตุที่เขา ต้องสั่งยิงผู้ชุมนุมครั้งนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่การชุมนุมของภาคประชาชนธรรมดาครับ แต่มันเป็นความพยายามในการก่อรัฐประหาร นะครับยึดอำนาจรัฐโดยได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติซึ่งเขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าต่างชาติดังกล่าวนั้นคือชาติใด แต่ในรายงานของรัฐบาลคาซัคสถานนั้นออกมาบอกว่า มีกองกำลังที่ได้รับการฝึกฝนจำนวน สองหมื่น นายทั้งที่เป็นกองกำลังทหารอาชีพรวมถึงมีการฝึกอาวุธให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม นะครับเข้ามาในคาซัคสถานถึง สองหมื่น คนด้วยกัน เหตุการณ์ดังกล่าวครับเป็นเหตุที่ทำให้รัสเซียต้องกระโจนเข้ามาครับ แล้วทำไมรัสเซียต้องกระโจนเข้ามาและส่งกองกำลังทหารเข้ามาในคาซัคสถานถึง สองพันห้าร้อย คน เนื่องจากว่ารัสเซียกับคาซัคสถานนั้นมีความร่วมมือทางการทหาร นะครับว่าหากประเทศใดประเทศหนึ่งเกิดปัญหา ในทางความมั่นคงขึ้นมาแล้วประเทศหนึ่งร้องขอให้ช่วยเหลือนะครับอีกประเทศหนึ่งก็ต้องช่วยเหลือครับ กรณีนี้ครับเกิดความไม่มั่นคงขึ้นในคาซัคสถานครับแล้วคาซัคสถานก็ได้ร้องขอไปทางรัสเซียและรัสเซียก็ส่งทหารเข้ามาจัดการผู้ชุมนุมเข้ามารักษาความสงบในเมืองอัลมาตี้จำนวนถึง สองพันห้าร้อย นาย ในขณะที่อีกด้านหนึ่งครับ มีการบอกกันทางฝั่งตะวันตกบอกว่ากรณีนี้นั้นนะครับมันไม่ใช่ที่ตะวันตกเข้าไปแทรกแซงครับแต่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในคาซัคสถานเองก็คือ เกิดความขัดแย้งระหว่างสุลต่านนาซาบาเยฟกับประธานาธิบดีโตกาเยฟซึ่งเพิ่งขึ้นมานั่นหมายความว่าอำนาจเดิมของสุลต่านนาซาบาเยฟนั้นมีอยู่ในทางความเป็นจริงแม้ว่าทุกวันนี้เขาจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีแต่สถานะของเขาสูงยิ่ง ในคาซัคสถานและแท้จริงแล้วครับ <coughs> เหตุการณ์ชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นในกรุงอัลมาตี้นั้น เป็นแผนของโตกาเยฟในการสร้างสถานการณ์เพื่อกำจัดและถอนรากถอนโคนอิทธิพลของสุลต่านนาซาบาเยฟออกไปนั่นเอง ซึ่งหลายๆความเห็นต่างคนต่างพูดนะครับ นะครับฝ่าย ประธานาธิบดีโตกาเยฟบอกว่ามีการฝึกกองกำลังต่างชาติเข้ามาเพื่อโค่นอำนาจของเขาแต่ฝั่งตะวันตกกลับแก้ตัวบอกว่าจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องอำนาจภายในเป็นเรื่องความขัดแย้งภายในระหว่างสุลต่านนาซาบาเยฟกับประธานาธิบดีโตกาเยฟต่างหาก ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ครับมันก็เกิดเหตุการณ์น่าสงสัยครับเพราะว่ามันก็มีข่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศพม่านะครับว่าเกิดกรณีที่ เอ็น จี โอ นะครับ Free Burma Ranger นั้นไปฝึกอาวุธให้กับคนพม่าเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลมีนองหลาย นะครับในกรณีนี้ครับก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครระหว่างฝั่งตะวันตกนะครับกับฝั่งของประธานาธิบดีโตกาเยฟตะวันตกก็บอกว่าทะเลาะกันเองซะมากกว่าในขณะที่โตกาเยฟบอกว่ามีกองกำลังต่างชาติเข้ามาครับ ในขณะเดียวกันครับนาโต้เองก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บทบาทของรัสเซียในการส่งทหารครั้งนี้ครับในขณะที่รัสเซียเอง คาดว่าก็จะมีความไม่พอใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคาซัคสถาน เพราะในสายตาของรัสเซียเหตุการณ์ความไม่สงบในคาซัคสถานรอบนี้มันก็คือ hybrid war ที่รัสเซียมุ่งเป้าโจมตีว่าสหรัฐนั้นเป็นคนมาฝึกกองกำลัง สองหมื่น นายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงและมีความพยายามในการโค่นล้มอำนาจรัฐ ของคาซัคสถานนั่นเอง ซึ่งในมุมมองของผมนั้นนะครับเหตุการณ์ในรอบนี้ครับมันเกิดขึ้นในคาซัคสถานซึ่งเป็นบริเวณอดีตสหภาพโซเวียตและเป็นประเทศสำคัญใกล้ คอหอยของสหภาพโซเวียตเรียกว่าต่างฝ่ายต่างเล่นกลนะครับจ่อกันไปจ่อกันมาแล้วมันเชื่อมโยงไปถึงสมรภูมิในยูเครนที่สหรัฐอเมริกาเองก็ยังไม่ยอมหยุดที่จะ ส่งกองกำลังเข้ามาในยูเครนเป็นการเข้ามาปั่นป่วนป้วนเปี้ยนแถวบ้าน ของรัสเซียในขณะเดียวกันก็เหยียบเข้าไปถึงบริเวณคาซัคสถานน่าสนใจครับความตึงเครียดของโลกในเวลานี้ครับมันเดินมาถึงจุดที่ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครแล้วกรณี hybrid war แบบนี้ไม่ใช่ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่กล้าทำครับเหตุการณ์ในฮ่องกงในอดีตที่ผ่านมาเหตุการณ์ในพม่า ในเวลานี้นะครับก็ยังฆ่ากันไม่หยุดแล้วทำไมมันจะเกิด hybrid war ในคาซัคสถานไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับปีนี้เป็นปีที่เหตุการณ์ต่างๆนั้นจะงวดเข้ามาและมีผลต่อสินทรัพย์ต่างๆอย่างแน่นอนเรียกว่าปีนี้เป็นปีที่เผาจริง ท่านที่สนใจว่าสินทรัพย์ของท่านไปอยู่ตามที่ต่างๆนั้นท่านจะนำไปลงทุนตรงไหนดีครับสมัครคอร์ส Trade in Crisis นะครับท่านจะได้รับความรู้ไปตลอดชีวิตครับในเรื่องการบริหารจัดการทรัพย์สินการลงทุนต่างๆรวมถึงการทำธุรกิจในคอร์สออนไลน์ Millionaire Ticket ครับ สมัครไปที่ ไลน์ ไอ ดี อันใหม่นะครับ ไลน์ ไอ ดี อันเดิมของผมนั้นมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ไลน์ ไอ ดี อันใหม่ก็คือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง หก หก เก้า หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง หก หก เก้า หนึ่ง หก แล้วถ้าใครมีปัญหาในการแอดไลน์ไม่ได้นะครับให้โทรไปที่เบอร์ของคุณขวัญเลขานุการของผมครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์สัตตาโตอ่อนรุ่งแสงได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ